การเที S <S <an> ่ยวแบบชิวๆนั่งตากลมเย็นๆมันก็ดีอีกแบบไปพักทางกายและพักทางสมองยูบบอนที่บ่มีคนวุ่นวายการเดินทางมันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าขึ้นมาฮอดจุดนี้แล้วโคตรงามเลยภูหัวโลนใสสมบูรณ์เขาจะเริ่มต้นการเดินทางออกจากเวียงจัน์แม่นเวลาเก้าโมงครึ่งตอนเช้า เรเห็นอยู <paling ris intake> ่ว <refuses on stage> ่าเพลงขับรถนะเอ้าเห็นเลยมันก็อ้ออยู่เลยมึงว่าอะไรแล้วในก็เพลงขับรถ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 พออยู่เลยมั้มึงว่าอะไมึงว่ามึมีเพลงนี้อ่ะไม่ต้องฟินมึงห้องมึงกูก็ห้องได้แต่ซับนี่กันแหละอันกูฟังเขาว่าไม่ต้องบินฮาโตโน่หรือว่าตัวยูโตโน่ตัวะูไม่ต้องฟินฮา เลี้ยวๆเฮ้ยเลี้ยวกัมเมอร์ด้วยกูมาถันกอลิมิวมาถันลีมิ้จุกูคอนเทนต์มาทันเนี่ยเลี้ยวกลับไปอินเมืรอดูอันนี้เป็นแยกบนท่าบกทางเข้าใส์สมบูรณ์เนาะแต่บ้านหอมบทันไทยตอ่นเด็กคนนี้มาละมุนเข้าทางมาใส์สมบูรณ์ขี้มุนหลายเนาะบระมวนยากเกินแบบยากฟุ่นเข้าดังมอบดังสุดทางนี่ อนนอโอ้โหเยเย่เเเเเมา <แก S 2> มเ <c oughs> มันไปได้ในเส้นทางที่บอกมันซีคุ้มอยู่วัสู่อันนี้ตอนแรกเห็นทางเนาะก็มีความคิดขึ้นมาว่ามันสีคุ้มอยู่วัแต่ก็ด้วยความอยากเห็นแลธรรมศาสตร์ที่กระเจ้าว่า,วา,วางามแหง่งแต่เฮาเป็นคนลาวเอง,เองเเนะเขายังบ่กเคยไปหอดจักรอ แต่ทางเข้าไปช่วงแรกๆเนาะมันจะคุกคักคุคกค,คักหลายเพราะว่ารถขนส่งรถไเทียวหลายเนาะแล้วก็ทางมันยังเป็นทางดินแดงอยู่ถ้าไปเอารถจักไปก็น่าจะมีหัวส้มกันเกิดขึ้นแต่ฟิลก็น่าจะต่างกันเนาะมันจะได้ความแบบประจจนภัยหลายขึ้นทริปนี้เข้ามาทางเมอรซี่คนเนาะเป็นมู่ที่แบบเฮียนากันมาตั้งแต่ตอนอยู่เสียงขวงมัธยมต้นเลย คอเขาได้นั่งท่ากะเจ้าตันทางน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าน่าจะแบบรดเงาเกินไปแล้วผ่านบได้หลังจากเดินทางมาเกือบสองสมมโงเนาะเราก็มาหอดเล้วประตูโคมงไซส์สมบูรณ์แต่แต่แต่ ขวดก็ขวดที่ขวดป่ะทุกคนเออไปแล้วแม่พอเข้ามาหอดแล้วก็จะเริ่มเห็นภูที่แบบโบมีต้นไม้แล้วเป็นภูหัวโลนและทุกคนตัวนี้คือเป็นภูที่เราจะไปขึ้นในเมื่ออื่นเซานั่นเองตอนมาแรกๆเราเป็นสีดำแต่ว่าหอดทหอดเนี่ยเป็นแห อ้าวมึงไปเปลี่ยนสีตอนเลยขี้มาแล้วกันส้มกัป้เมันตายสีเป็นไอ้เหี้ยนี่แหละห้ามซื้อเลยทุกคนซื้ออยู่กันเลยบ้าได้ปะซื้ออยูหาอีแลนด์ยุยเงี้ยฮายีแลนด์สอบนะ เอาเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยวะเข้าไปเลยเ้กันเลยกระเป๋ากูก็วันน้อยๆเลวได้สู่อีแลนก็สนั่นเนาะว่งคู่สายสองคนนี้ออกไปแลนเออนี่แต่ละคนย้อมให้ น,นี่ก็จะเป็นบรรยากาศผ่าทางหน้าห้องพักเลยเนาะก็จะประมาณนี้เมื่ออื่นตื่น้ามาแห่งโคตรมอกลงงามกานี้เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปเก็บแล้วก็ไปวางน้ําเขียวตตอ,อันนี้ห้องคุณผู้ชายก็จะเป็นเตียงคู่แบบนี้เนาะอันนี้ห้องคนสวยก็จะเป็นเตียงเดียวออโอเคเมืองเกียรมม้อมอาบน้ำมาที่นี่ห้องคุณผู้หญิงก็จะแบบเตียงเดียวแบบนี้เลยเ อันนี้เล่นจ่ายห้องนี้คืนเท่าหรอคืนหนึ่งแสนสามคืนหนึ่งแสนสามก็เคยู่ก็มีบอนโต๊ะและ้วก็พาสิตโต้แล้วก็มีเกิร์มให้ห้องน้ำเดวครัาห้องน้ำห้องน้ำก็สะอาดก็สิประมาณนี้เนาะมีน้ำอ่อน้ำอ,อุ่นให้พร้อมแล้วก็เตียงนอนกบประมาณนี้นอนสองสาวโอเคยู่ okay. ว่าแว่นนี้เยอว่าน้อยเนาะแต่ก็ยังไว้อนอยู่ห้องกูอยู่ <c oughs> อย่าหอเปลี่ยนเครื่องก่อนแล้วก็จะไปเลาะเบิรงกแบบมึอน,นี้น่งเสึส้อ,อส,สีบัวได้ไหมเออเออนุ่งสื้สีบัวไปวะส <c oughs> ูขอดขอดผึ่งเลยซะมึงไหมเธอทุกคนเบิรงเคยๆเนาะเอาป๊าตอนนี้เ,นเราก็เปลี่ยกเสล้วแล้วๆกำลังจะไปวังน้ำเขียววังน้ำเขียวอ่ะ <c oughs> ไปไทายห,ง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 หงูอเนาะคอ ห้องคู้บาาบนะ้บ,บ่บว่าบอกไปีดอันนี้ก็อาบน้ำได้แล้วปะมาเท่านี้ใครต่แบบมากับมูที่แบบศึกษามากกนนนะว่าเออเาต้องไปทางใดพักยุใส่แล้วก็สิไปิ่นใส่โกนมิ่งก็เลยซิวๆให้ม่มันเห็ดไป บรรยากาศทางเข้าไปวังน้ําเขียวงามแหงทุกคนมู่ทุกคนนะนะมีเตยผักกับแบบ,บว้าวงามแหงแบบเขาฮะนะดนดน,ดนได้มาเห็นแบบนี้ตอนนั้นอยู่เสียงขววงก็มีนาะบูผ่ามีปกติแต่มันบ่ได้งามแบบนี้อยู่กองเขาคิดว่าท่าออกมางามแล้วนะทุกคนแต่ว่าถ้าไปเห็นตัวจริงนี่แบบแห้งโคตรงามตาเขาจะเห็นได้แบบทั่วๆเลยและอีกอย่างพวกมิงคะ่ะ ค่อยๆไปบวได้ฮีฟ้าวไปใส่เฮาดื่มดาำกับบรรยากาศเต็มที่เบิ้งหน้าก็คือจะโหแล้วนะทุกคนก <laughs> รูกนหงวันถอยเลยซืออ้อมาห้ามื โทรศัพท์ตกนับที่จะปัดว่าเกินเกินไหนหัวพาเกินเรียกว่าของแผลของปอมเองมัอ น้องน้องกดดินบะอ้าปุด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 ตอนนี้เฮาก็มาทอดบางน้ำเขียวแล้วเนาะก็ทากันท่ายูไปหลายเติบอยู่ที่ทายได้ประมาณ400ไปที่6แล้วตอนนี้หนินกับแลนก็กำลังจะทากันมาท่ายู่ หน้าปลายอันนี้เขาเจะเขียนวังน้ำเขียวค่ะทุกคนที่จริงวันนี่เรได้ยากนุ่งแบบสุดแบบซีนาอยากนุ่งแบบยาวกันนี่มาแต่ว่ามันต้องได้ถ่ายอีกงานนึ่งกันเลยใส่สีฟ้ามาเดี๋ยวทุกคนมีจะให้เบิง้งบิวค่นเดี๋ยวจะให้โฮกมุมนี้ไปไปให้ทุกคนเบิง้ง ประมาหน้าฝนทางเข้าห้องน้ำก็น่าจะดีกว่านี้นะทุกคนอันนี้ก็คืออันนี้มาทางนี้อ,อ่ะเพราะว่าทางนั้นรถจะบ่จอดเลยรถจะไปจอดทางนั้นบมดบุญคั่นน้ำสูดเดอป่าหัวลี้ยงหมดได้นี่นะค่านจะมันรถป่าหัวนกับเอาเด้ไปได้ยินในชั้นนี้หูติดพูดสิทุกคนป่าหัวนบอกว่ากดเง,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 งินมาสองล้านเนาะ เลือแสนนึงเขาเริ่มกินเลยบอลรู้ว่าท่าบากเกอร์บอลก็เลยกินเลยเอามมาาลหรอคือลกบอมกนนอด่ยว่ห้องหนเท่าน้นเนี่ยบ้าแลยโอ้ยห้องนี้อาดบอลอยู่อแนนอ๋อจริงนะเขาทำเบียร์ได้แต่เขาแบบนี้ร้ากันแมาแล้วมาแล้ว S <S วัมนเดินมาได้กินข้าวอีพีต่อไปคือผู้หัวล้อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe มิงนี่ยด้อทุกคนบ๊ายบาย